ถ่ายอยู่ไม่บอก น้องปีสนุกไหมมาแบบนี้ชอบไหมเพราะพวกพี่จะไปแบบนี้บ่อยมาก
ชอบแต่ว่ามันอิ่มไง มันอิ่มมันปัญหามันคือตรงนั้นน่ะ
จิตอาสาพี่แดงพี่แดงนี้ถ้าได้เข็มกาชาดนี่บอกเรามีกี่เข็มแล้วพี่แดง แล้วยัง
นี่คือไม่ต้องกลับไปทำงานแล้วใช่ไหม
กลับบ้านเลย
ยากค่ะ
ผู้การอนุมัติ พี่แตงก็เต็มเลย
ยากค่ะ ยาก
นั่นนะคะ ทันไหมล่ะเราเวียงเนอะ
ตอนแรกว่าจะไม่ล้างหน้าก็ล้างแล้วนี่
ท่านตุ ล้างยัง
จ้ะ
ล้างหน้าก็เครื่องสำอางหลุดหมดละเดี๋ยว
ดำอีกนะ
ดำกว่าเดิม
ไม่ได้หรอก รองพื้นหมด
ไม่มีไม่ทา
จริงเหรอไม่ทาครีมอะไรเลยเหรอ
ทาแต่ครีมโอเค
กันแดด
กันแดดไม่ทา
กันแดดก็ไม่ทา
พี่ทากันแดดจริงเฉยๆ
ซื้ออะไรการนิเย่
พี่แตง
การนิเย่เลยกับ
แกอัดวิดีโอไว้แกแบบ
เอาจริงเหรอ
อะไรของแกก็ไม่รู้
เซ็กซี่เลย การนิเย่ธรรมดาที่มันเป็นกระปุกกระปุกไม่รู้จะใช้อะไร
โอ้ย
ใช้ของหมอใช้แพงๆใช้หมด
แกงเนอะ ไปถ่ายแต่ตูดตัว
จะโกรธก็ตอนนี้แหละ
หนังซื้อไม่ต้องออกแล้วเลยพี่แตงไม่ออกให้ตัวหรอก
ว่าไม่ออกก็ได้ผู้การประดังเซ็นเองได้แล้ว
จริงเหรอจริงเหรอพี่แดง ตายตายเดี๋ยวนี้อำนาจเยอะ ไม่ได้นะเธอแหลงเล่นกับแก
ชาติเยอะนะ ใช้ทางที่ถูกนะคะอย่าให้เหมือน